สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมเดินทางบนถนนพระราม 3 ผ่าน BRT วัดดอกไม้ ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็เป็นวัดดอกไม้ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปลงเรือข้ามฟากกัน ก็จะเป็นเรือข้ามฟากที่ ประชาชนทั่วไปสามารถจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จากฝั่งสาธุประดิษฐ์ ไปฝั่งวัดบางพึ่ง โดยสารไปได้ทั้งประชาชนแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ผู้พิการ และก็รถจักรยานแบบปั่นๆ ผมเดินทางออกจาก แถว วัดดอกไม้สักครู่หนึ่งนะครับก็มาถึงแยกสาธุประดิษฐ์ พอได้ไฟเขียวก็เลี้ยวขวา เพื่อจะไปทางท่าเรือสาธุประดิษฐ์ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับบางท่านก็เคยมาใช้บริการนะตรงท่าเรือสาธุประดิษฐ์หรือว่าท่าเรือบางพึ่ง แล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับไม่ทราบ คลิปนี้ผมก็จะ มาให้ดูบรรยากาศล่าสุดเลย ก็เป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เขาก็ยังมีบริการ ยังเปิดบริการอยู่ก็เป็นเรือข้ามฟากจากฝั่ง ท่าวัดบางพึ่งมาที่ท่าสาธุประดิษฐ์ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาตรงท่าเรือ แล้วก็มองนิดนึงเพื่อดูว่าตรงไหนเข้าไปที่ท่าเรือได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดจ่ายค่าโดยสารสำหรับรถมอเตอร์ไซค์10 บาท ก็หลายๆที่นะครับจะอยู่ราคานี้นะ อยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์กับคนขับเนี่ยเขาก็จะคิด10 บาท ถ้าเกิดมีคนซ้อนเนี่ยก็จะเป็น3 บาทบ้าง3 บาท 50 บ้างก็เพิ่มเข้ามา นี่ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณท่าเรือสาธุประดิษฐ์ มองไกลๆเห็นสะพาน ภูมิพล ตรงท่าเรือสาธุประดิษฐ์เนี่ยเขาก็จะอยู่ระหว่างเรียกว่าสะพาน ภูมิพลกับสะพานขึงพระราม 9จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับประมาณนั้น เวลาเราโดยสารด้วยเรือเนี่ยเรามองซ้ายขวาเนี่ยก็จะเห็นวิวสะพานขึงทั้งสองด้าน ก็ลงเรือมาได้สักครู่นะครับตอนนี้เรือก็ออก จากท่าเรือสาธุเพื่อจะไปท่าเรือวัดบางพึ่ง ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบ ตรงที่ผมเดินทางเนี่ยจะข้ามฝั่งไปในส่วนของฝั่งพระประแดงซึ่งจะติดกับ ราษฎร์บูรณะเลยนะครับ เราก็สามารถจะไปราษฎร์บูรณะแถวบางประกอกหรือจะเข้าไปทางพระประแดง ก็จะได้รับความสะดวก ในช่วงสาธุประดิษฐ์นะถนนพระราม 3ไปพระประแดงหรือว่าจะไป ราษฎร์บูรณะ ช่วงนี้ผู้โดยสารก็ไม่มากนะครับ ผมเดินทางมาก็เวลาประมาณ 4 โมงเย็น หรือว่า 16 นาฬิกาช่วงเย็นๆสัก 5 โมง 6 โมงเนี่ยผู้โดยสารก็จะมากกว่านี้ ในขณะที่เรานั่งเรือโดยสารมาเราก็ชมวิว รอบๆแม่น้ำเจ้าพระยาได้ ก็มีบ้านเรือนแล้วก็มีสะพานขึง เดินทางมาได้ประมาณ3 นาทีนะครับข้ามฝั่งจากท่าเรือสาธุตอนนี้ผมก็มาถึง ท่าเรือวัดบางพึ่ง ก็เป็นท่าเรือแบบมาตรฐานนะครับแข็งแรง ขึ้นฝั่งมาก็จะเห็นด้านขวาก็เป็นวัดบางพึ่ง ตรงนี้ก็เป็นซอยพระราชวิทยาภรณ์16ครู่เดียวนะครับเดี๋ยวก็จะไปออกถนนพระราชวิทยาภรณ์ ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาก็จะไปทางถนนราษฎร์บูรณะถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปเข้าทางฝั่ง ตัวอำเภอพระประแดงหรือตลาดพระประแดงได้ ก็นำมาฝากกันนะครับ เรือข้ามฟากรับ ผู้โดยสารแล้วก็รับมอเตอร์ไซค์ข้ามฝั่งระหว่างท่าเรือวัดบางพึ่งกับท่าเรือสาธุประดิษฐ์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับเรื่องราวใหม่ๆได้จาก VNP มีเรื่องเล่าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ